โอเคครับผม สวัสดีครับ อยู่ผม Hamsterboy แล้ววันนี้ก็อยู่กันใน map ลัก map เดิมนะครับผม Anime Vanguard ครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่ม trait ให้เจ้า gojo shiny ของผมนะครับ นี่เจ้าตัวนี้เลย ผมไม่พอใจนะครับผมสำหรับเอ่อ trait Dead Eye นะครับผมอยากได้ monarch สักตัวใน ไอ ดี นะครับ ซึ่ง ไอ ดี หลักผมนี่ไม่เคยจะมี monarch เลยนะครับผม รู้สึกน้อยใจก็เลยแบบอยากได้นะครับ งบที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับผมก็มีไม่เยอะมากนะครับ มีประมาณ หนึ่งร้อยเก้า trait reroll นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมผมจะไม่เปลี่ยนเซิร์ฟไม่อะไรเลย แล้วผมจะสุ่มไปเรื่อยๆเลย ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาสุ่มกันเลยนะครับ วันนี้ความโลภผมครอบงำนะครับผมไป let's go
Kawip Shop ร้านบริการจำหน่ายไอเทม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจำหน่ายไก่เพชร Anime Vanguard จำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense Skibidi Tower Defense ไก่ตัน Blox Fruits Anime Defender และบริการอื่นๆ อีกมากมาย ซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมทักเพจทางร้านเพื่อรับสินค้าด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย
เริ่มกันเลยครับคนดูไปกันเลยครับ roll แรกฟึบเลนหนึ่งนะครับ roll สองฮึบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคครับผมเก้า roll แรกไม่ออกแม้แต่แบบว่าเอ่อ trait ลุงสัก trait เลยนะครับผมไปกันต่อครับปึ๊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 บโอเคครับไปกันต่อครับโอเคครับเหลืออีกเก้าสิบโลครับผมไปกันปึ๊บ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 โอ้คนดูผมว่าแปลกๆแล้วอ่ะผมเริ่มใจแป้วนะครับคนดูเหลือแปดสิบโลนะครับโหหมดโคตรไวเลยครับยี่สิบเก้า reroll หายไปกับตาครับผมถึงหนึ่งนาทีป่ะวะเนี่ยยี่สิบเก้าโลหายไปเนี่ยโอเคครับผมไปกันต่อโอ้โหไปกันเรื่อยๆครับคนดูฟอร์จูนตัวทองมาแต่ไกลเลยครับ gojo ปึ๊บปึ๊บตัวทองอีกแล้วทีสุ่มตัวทองนี่กว่าจะออกนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะที่ผมสุ่มให้เอ่อเจ้าไอทากาโรดะนะครับผมแล้วผมมาสุ่มนอกรอบมันก็เลยได้นะครับเก้าสิบกว่าโลครับผมตอนนั้นเททองไม่ออกแต่มาออกที่ gojo โคตรบ่อยครับเจ็ดสิบโลครับผมไปกันอือหือเออหือโอ้โหผมว่าไม่ใช่ละคนดูทำไมมันเกลือจังวะไม่ออกแม้แต่บัฟลุงนะครับผมโอเคครับหกสิบโลสุดท้ายครับผมไปกันปึ๊บปึ๊บโอ้ อืม คนดู ห้าสิบ roll สุดท้ายครับผม มันจะออกไหมครับ monarch นะ มาหน่อย ขอสักตัวใน ไอ ดี ให้ชื่นใจมีกำลังใจเล่นกันต่อไปหน่อยเว้ย โอ้โห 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 สี่สิบ roll สุดท้ายครับคนดูผมแบบซื้อน้ำลายครับ มันเกลือจังวะ เห็นคนอื่นเขาได้กันก็อยากได้บ้าง ไป โอบิท มาร์คแมน เลนหนึ่ง เวโก้หนึ่ง สกอร่า บีสอีกแล้วครับคนดู มาร์คแมน เวโก้หนึ่ง สวิปเดตสาม เวโก้สอง โอเคครับ สามสิบ roll สุดท้ายครับคนดู เป็นกำลังใจกันให้ผมด้วยนะครับ ไปครับ สวิปเดตสอง สวิปหนึ่ง เลนสอง สวิปหนึ่ง เลนหนึ่ง เวโก้สอง สวิปหนึ่ง สกอร่า เวโก้หนึ่ง สวิปสอง เลนสอง มาร์คแมน สวิปสอง สวิปสอง สกอร่า สวิปหนึ่ง สวิปสอง เลนหนึ่ง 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 โอเคครับผมคนดู สิบ roll สุดท้าย ไม่ขออะไรมากเลยตอนนี้ ขอปรับปรุงสักอันก็ได้ ขอเดทไอกลับมาเหมือนเดิมก็ได้ เริ่มหวั่นๆแล้วคนดูไปกัน สิบ roll สุดท้ายครับผม เลนหนึ่ง มาร์คแมน เวโก้หนึ่ง เลนหนึ่ง สกอร่า เลนสอง เวโก้สอง เลนหนึ่ง เลนหนึ่ง มาครับคนดู roll สุดท้าย ไปกัน ฮึบ โอเคครับผม สวิปสองครับคนดู ประมาณนี้ครับคนดู หนึ่งร้อยเก้า roll นะครับ เกลือมากเลย แบบอยากดวงดีเหมือนคนอื่นนะครับ นี่ครับผมความโลภผมมันครอบงำครับ กลับมาเหลือสวิปสองครับผมจากเดทไอ แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เสียใจครับผมไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับผมเทรีโล ถือว่าขำๆนะคนดูไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงแล้วก็เลยมาสุ่มซะเลย ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับคนดู โอเคครับ ภารกิจวันนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับผมตามหา monarch เฮ้ยมันแล้วแต่ดวงคนจริงๆครับคนดูโอเคครับผม thank you ครับผมที่เข้ามาดูครับผม อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกลือขนาดนี้มีใครเกลือเท่าผมไหม มาขิงกันหน่อยขิงความเกลือนะครับผม อย่ามาขิงแบบว่า roll เดียวได้ monarch อะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ ผมอิจฉา <laughs> โอเคครับผมคนดู บ๊ายบายครับ เกลือครับผม